Junji Ito Collection Horror House งานนิทรรศการผสมผสานบ้านผีสิง ที่ถอดแบบออกมาจากผลงานคลังสยองของอาจารย์จุนจิอิโต้จัดขึ้นที่ MBK Center ชั้น สี่ โซน A นะคะ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม นี่นะคะ ของที่ได้จากงานมีโปสเตอร์ แล้วก็กระเป๋าลายโทมิเอะสวยมาก ส่วนนี่เป็นของชี้ชะตาเราว่าจะได้เข้า route A หรือ route B พร้อมตุ๊กตาคุณใสเป็นที่ระทึก และหน้ากากสำหรับ route นั้นๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นนครแห่งการจากลา route A นะคะ ในส่วนของบ้านผีสิง เนื่องจากเรนนีหลับตาตลอดทางเดิน เลยไม่สามารถรีวิวได้ แต่เสียงบรรยากาศก็น่ากลัวอยู่ไปลองดูเอง ออกมาจากบ้านผีสิงเราจะเจอกับโซนจัดแสดงผลงานของอาจารย์จุนจิอิโต้ บรรยากาศแบบคลังสยองมาก ออกมาสุดทางจะเจอกับโซนของที่ระทึก โซนนี้เข้ามาจับจ่ายได้เลยไม่ต้องพึ่งบัตร สุดท้ายทางด้านซ้ายมือเคาน์เตอร์ก็จะมีคาเฟ่ธีมคลังสยอง มีเครื่องดื่มแล้วก็ไอติมนะคะ
รสชาติไม่สยองนะคะ พอกินได้
งานนี้จะจัดตั้งแต่ สิบ ตุลายาวๆไปถึง ห้า มกราปี สองหก เลย อยู่สยองกันไปอีกนาน